สวัสดีครับมาวันนี้เราอยู่ใน Forza Horizon ภาค 5 เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับตัวแรงจากค่ายมินิหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Mini John Cooper Works GP นะครับในปี 2012 นะณปัจจุบันมีตัวใหม่แล้วอันนี้ถือว่าเป็นตัวเก่าแล้วนะครับมีคนขอตัวใหม่ผมมาซึ่งผมไม่มีก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับขอเป็นตัวนี้แทนนะ ในส่วนของสเปคตัวใหม่ก็หามาให้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันตอนขับรถเล่นนะครับก่อนจะพาเกี่ยวกับสเปครถคันนี้ขอย้อนเวลานิดนึงนะครับ สมัยก่อนคำว่ามินิไม่ใช่ชื่อแบรนด์นะครับเป็นชื่อรุ่นของรถนะครับสมัยก่อนจะวางขายภายใต้ชายคาของ British Motor Corporation นะครับ จะขอเรียกชื่อย่อๆว่า BMC นะครับชื่อย่อๆนะจะวางขายในชื่อรุ่นว่า Austin 7 Mini หรือว่า Morris Mini นั่นเองนะครับ ที่เราเรียกกันว่า Mini Cooper ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ชื่อรุ่นนะครับคำว่า Cooper คือรุ่นย่อยนะครับ แล้วก็ทาง BMW ไปซื้อมานะครับในปี 94 นะครับและในปี 2000 BMW ได้มา rebrand เป็น Mini Cooper คือแบรนด์ใหญ่ที่เรารู้จักกันนี่แหละนะครับเราเข้าใจกันตามนั้นนะ และคำว่า John Cooper Works มาจากไหนใช่ไหมครับมาจากคุณลุง Cooper ที่เราพูดกันไปนะครับ คุณลุงคูเปอร์จริงๆเขามีบริษัทของตัวเองคือ Cooper Car Company นะครับเป็นทีมแข่งรถแล้วก็พัฒนารถ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะขายอะไหล่แต่งของรถใช้คำมันดีกว่านะครับและคุณลุงคูเปอร์ยังเป็นทีมพัฒนารถของ บริษัท BMC นะครับเขาเลยแบบว่ามีอิทธิพลเกี่ยวกับ ในรถในค่ายค่อนข้างเยอะและเขาก็พัฒนามินินะครับเอาไปลงแข่งโน่นนี่นั่นจนได้แชมป์จนดังและเขาได้ใช้ชื่อรุ่นว่า Mini Cooper คนเลยเรียกกันว่า Mini Cooper นั่นเองนะครับเราเข้าใจกันตามนั้น <laughs> แล้วก็ทาง BMW เล็งเห็นว่าพอเขาก่อตั้งแบรนด์ในปี 2000 ใช่ไหมแล้วเขาก็เลยแบบว่าอยากได้แผนก High Performance ของค่ายมินิขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาดูแลในเรื่องของรถแรงๆแล้วก็รถแข่งของค่ายใช่ไหมเขาเลยก่อตั้งแผนกขึ้นมาว่า John Cooper Works นั่นเองนะครับ เอาชื่อของแชมป์โลกในอดีตมาตั้งเป็นชื่อนั่นแหละแต่ผมไม่รู้ว่าในส่วนเนี้ยเขาได้เอาทีมของ Cooper Car Company มาร่วมด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยแล้วก็แก้ให้ผมได้เลยนะครับเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ มันเป็นเหมือนทีม High Performance ของ Mini นะครับเราเข้าใจกันตามนั้นถ้าเกิดยกตัวอย่างเป็น Benz ก็จะเป็น AMG ใช่ไหมถ้าเป็น BM ก็จะเป็น M Performance ใช่ไหมครับพอเป็น Mini ก็คือ John Cooper Works นั่นเองนะครับรถคันไหนที่ได้ชื่อว่า John Cooper Works จะเป็นรถแรงทั้งหมดนะครับในปีแรกๆเขาจะขายแค่ชุดแต่งชุด kit นะครับคือแบบว่าชุดอัปเกรดเครื่องยนต์ช่วงล่าง body part โน่นนี่นั่นนะครับจนในปี 2008 นะครับทาง BM ได้ให้สร้างเป็นรถของ John Cooper ออกมาเลยนะครับ ในชื่อรุ่นว่า Mini John Cooper Works ธรรมดานะครับก่อนจะมาเป็นตัว GP คือธรรมดาก่อนนะครับตัวนั้นแรงม้าอยู่ที่208แรงม้า torque 260 นิวตันเมตรนะครับ ที่ว่าเป็นเครื่อง 1,600 cc Supercharge นะครับนั่นแหละแล้วก็มาเป็นตัวนี้นะครับคือโฉม Limited นะครับ คันนี้จะเป็น Mini John Cooper Works GP นะครับเราเข้าใจกันก่อนว่ารุ่นย่อย John Cooper Works คือตัวแรง GP คือตัวเทพนะครับตัวนี้ที่เราอยู่คันนี้คือเปิดตัวในปี 2012 แต่วางขายจริงๆปี 2013 นะครับจะมาผลิตทั้งหมด 2,000 คันนะครับ รหัสตัวนี้จะใช้อยู่บน Mini Hatch Generation ที่ 2 นะครับ รหัส body จะเป็น R56 นะครับในโฉมของเราตัวนี้มีแค่โฉมตัวนี้ตัวเดียวนะ แต่ว่าในตัว Gen 2 จะมีทั้งหมด2 body นะครับคือตัว 3 ประตู Hatchback ของเราตัวนี้นะครับแล้วก็ 2 ประตูคูเป้มันจะเป็นโฉมเปิดหลังคาคือหลังคาแข็งกับหลังคาผ้าใบนะครับตัวนั้นจะใช้รหัส body ว่า R56 นะครับผลิตในปี 2009 จนถึงปี 2015 นะครับ มีทั้งหมด2 body ส่วนเครื่องยนต์ก็จะมีเป็นตั้งแต่ 1,400 cc ถึง 1,600 cc เทอร์โบเลยนะครับเราจะขอไล่เรียงกันแบบว่ารวมไปเลยนะครับรหัสเครื่องจะเป็น N12 14 16 18 นะครับ N12 คือ 1,400 cc นะครับแล้วก็ N14 ก็ 1,400 cc ตัวอัปเกรดนะครับ 16 คือ 1,600 cc ส่วน 18 คือ 1,600 cc มีเทอร์โบนะครับ แรงม้าก็จะไล่ไปเลยตั้งแต่200เท่าไหร่นะ118 แรงม้าไปจนถึง 208 แรงม้านะครับ ในส่วนของรถเราคันนี้มันเป็นพื้นฐานของ Cooper S นะครับเลยตัวนั้นจะใช้เป็นเครื่อง N18 นะครับแรงม้าตัวนั้นจะอยู่ที่ 181 แรงม้า แต่พอมาอยู่ในรถของเราคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,600 cc 4 สูบเรียงเทอร์โบนะครับรหัสเครื่องเป็น N18 นะแรงม้าอยู่ที่ 218 ตัวนะครับที่ 6,000 รอบนะครับ แล้วก็ torque อยู่ที่ประมาณ 200 กว่านะครับ280 หรือ 300 เนี่ยที่ 2,000 รอบจนถึง 5,000 รอบนะครับ torque ค่อนข้างน้อยนะน้อยมากๆนะครับ แต่ก็แหงละเพราะว่าแรงม้ามันมากกว่าตัวเดิมแค่ 10 ตัวเองนะครับนึกออกไหม อันนี้ 10 ตัวในที่นี้คือเราไปอิงจากตัว John Cooper Works ตัวแรกนะ เราจะไม่นับ Cooper S นะครับ0ถึง100 รถคันนี้จะอยู่ที่ 6.3 วิ Top speed ล็อกกล่องที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะ Top speed คันนี้อย่างที่เราบอกไปว่า 240 ใช่ไหมหลายๆคนต้องบอกมันจะแรงตรงไหนใช่ปะต้องบอกว่าแรงม้าแค่ 218 ตัวก็จริงนะครับ แต่ว่าน้ำหนักรถคันนี้ 1,150 กิโลเองนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาอิงแรงม้าต่อน้ำหนักจะได้เท่ากับ 5.2 กิโลต่อแรงม้า 1 ตัวนะครับ ซึ่งแบบ ถือว่าเบามากๆ และก็แรงมากๆนะครับ ภายในก็สไตล์มินิเนาะ หน้าจอใหญ่ๆนะครับ เป็นเลื่อนไม้ อันนี้เป็นวัดรอบนะครับ เท่ดีผมชอบนะ เป็นค่ายรถที่ผมชอบมากๆนะครับ แต่คันมันเล็กไปนิดนึง <laughs> กูสึกเกิดมาตัวใหญ่ไงสัส ส่วนจุดที่แตกต่างของคันนี้นี่อันนี้คือ number นะครับ run number นะ รถคันนี้เป็น 337 นะครับ ส่วนที่แตกต่างกับ Cooper S ตรงไหนใช่ไหมต่างๆที่แบบว่าเห็นหลักๆเลยคือเบรกใหญ่ขึ้นเป็นเบรก6 pot นะครับ แล้วก็เป็นเบาะ Recaro น้ำหนักเบา แล้วก็ไล่เบาทุกอย่างที่ไล่ได้นะครับ แล้วก็ถอดเบาะหลังออกนะครับ ใส่เป็น roll bar แทนนะ เห็นไหมอันนี้ roll bar นะครับ ไม่มีเบาะหลังจริงๆจะมีเบาะหลังนั่งได้2คนนะครับ หรือถ้าเกิดอยากแบบ hardcore นั่งก็ได้นะ แล้วก็เอามือจับ roll bar ไปนะครับ <laughs> ก็ปะเรามาขับรถเล่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะเป็นไงเท่ไหม โคตรชอบนะโคตรเท่เลย มาเรามาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ เป็นไงรอบคันอีกสักรอบหนึ่ง โคตรเท่นะครับ อันนี้มันจะที่เราบอกไปว่ามันผลิตอยู่ในพื้นฐานของ Mini Generation 2 ใช่ไหมครับ ในตัว Mini ช่วงโฉมแรก ๆ ที่ว่าปีแบบว่าตัว Austin Mini กับ Morris Mini เขาไม่นับรวมนะ Mini Gen 1 จะผลิตในปี 2000 ถึง 2008 นะครับ ตัวนั้นจะใช้รหัส body ว่า R50 กับ R52 นะครับ 50 53 คือโฉม 3 ประตูของเรา 52 จะเป็นโฉมเปิดหลังคาที่เราบอกไปนะครับทำไมถึงยกแบบว่าคำว่าซีรีส์เข้ามา อย่างบางทีเราไปเห็นในรถมือ2เนี่ยเวลาเขาเขียนแบบว่า Mini Cooper R50 R53 เราจะได้รู้ไงว่าอ๋อรถรุ่นนี้มันเป็นโฉม Gen 1 นะพอเป็น R56 คืออ๋อมันเป็น Gen 2 นะเราเข้าใจกันตามนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เราว่าไปเมื่อกี้คือตัวใหม่นะครับณปัจจุบันที่เราว่ามันมีตัวใหม่แล้วใช่ไหมนะครับมันคือตัว Mini John Cooper Works GP ปี 2020 นะครับ ตัวนั้นจะเป็น Limited 3,000 คันนะครับรู้สึกว่าในไทยจะเอาเข้ามา 30 คันมั้งนะครับแบบ CBU นะ CBU คืออะไร CBU คือ Complete Build Up นะครับหรือเข้ามาทั้งคันแบบว่าประกอบเสร็จแล้วแล้วก็เอารถเข้ามาทั้งคันนะครับเราเข้าใจกันตามนั้นว่าเราจะไปเห็นแบบว่าในโบโชแบบว่านำเข้า CBU CBU ให้เราเข้าใจว่าอ๋อเขาประกอบเป็นคันแล้วก็นำเข้าเข้ามาไม่ได้ประกอบเขาไม่ได้เขาเรียกนะไม่ได้เอามาเป็นอะไหล่แล้วก็มาประกอบในประเทศไทยนะครับพูดผิดๆถูกๆขออภัยนะครับ ส่วนของสเปคใช่ไหมตัวนั้นจะอยู่พื้นฐานของ Mini Generation ที่ 3 นะครับ รหัส body จะเป็น F 55 56 57 นะครับ เครื่องยนต์ตัวนั้นจะได้อัปเกรดและจะเป็น 2,000 cc 4สูบเรียงเทอร์โบนะครับ ตัวนั้นจะใช้รหัสเครื่องเป็น B48A20T1 นะครับ ในโฉม 225 กิโลวัตต์นะครับ แรงม้าตัวนั้นจะอยู่ที่ 302 แรงม้า torque 450 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100 ตัวนั้นจะอยู่ที่ 4 เท่าไหร่นะ 5.2 วินะครับ Top speed อยู่ที่ 265 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมให้ top speed มาค่อนข้างน้อยทั้งที่เครื่องมันแรงมากนะครับ ไม่งั้นเป็นแบบว่าคู่แข่ง Type R ได้เลยนะ เพราะว่าเป็นรถขับหน้าเหมือนกันนะครับ อาจจะเพราะว่าเขาเห็นว่ามันเป็นรถคันเล็กมั้งเขาเลยให้ top speed มาแบบแค่นี้ก็พอใช่ไหม <laughs> มาเข้าเรื่องกับรถคันนั้นอีกนิดนึงนะครับ เกียร์รถคันนั้นจะเป็นเกียร์ออโต้8 speed นะครับ จะไม่ใช้เกียร์ธรรมดาเป็น MT แบบคันนี้แล้วนะครับ จะใช้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะ น้ำหนักคันนั้นจะได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงคือ 1,255 กิโลนะครับ เอาแรงม้ามาหารน้ำหนักก็จะได้เท่าเดิมคือ 4.1 กิโลต่อ 1 แรงม้านะครับ ซึ่งน้อยกว่าคันนี้ไปแรงม้า 1 ตัวแบบว่าน้อยกว่าคันนี้คือ 1.1 กิโลเลยนะ น้อยมากๆนะครับ ในส่วนหลายๆคนอาจจะคิดว่าอ่ะเขาควบรวมกับ BM ใช่ไหม เขาต้องใช้เครื่องเดียวกับ BM แน่เลย ก็ต้องบอกว่าใช่นะครับ เครื่องตัวนั้นจะใช้อยู่ในตัว BMW Series 1 คือ M135i F40 นะครับ แล้วก็จะอยู่ในซีรีส์2คือ M235i F44 นะครับ แล้วก็อยู่ใน X2 M35i นะครับ แล้วก็จะอยู่ในค่ายเดียวกันคือ Clubman นะครับ John Cooper Works นะ Clubman John Cooper Works คือตัวแรงนั่นแหละที่เราว่าไปนะครับ เพราะว่ามันลงท้ายด้วย John Cooper Works นะครับ แรงม้าเท่ากันเลยคือ 302 แรงม้านะครับในตัว Clubman แล้วก็จะอยู่ใน Countryman ในเกมนี้ก็มีนะ แต่ว่าเป็นตัวเก่านะครับณปัจจุบันเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ John Cooper Works เหมือนกันนะครับแรงม้าเท่าเดิม เขาก็อาจจะพูดแบบว่าอ้าวถ้างั้น John Cooper Works GP ก็ไม่ได้แรงที่สุดดิ ต้องบอกว่าแรงม้าเท่ากันก็จริงแต่ว่าน้ำหนักมันเยอะมากนะครับในตัว Clubman น้ำหนักอยู่ที่ 1,450 กิโลเลยนะครับในส่วนของ Countryman อยู่ที่ 1,650 กิโลเลยนะครับ เอาแรงม้ามาหารน้ำหนักยังไงตัว GP ก็แรงกว่าและก็พลิ้วกว่าอยู่ดีนะครับเข้าใจไหม เป็นไงโคตรเท่ ขับหน้าก็ดริฟต์ได้เห็นว่า <laughs> เต่ามากอะเป็นรถที่เต่าจริงๆ ถ้าไม่ล็อกรอบน่าจะแบบว่าตัวตึงอยู่นึกออกปะเขาเรียกอะไรนะล็อกกล่องล็อกกล่องถ้าไม่ล็อกกล่องน่าจะเป็นแบบตัวตึงอยู่นะ <laughs> แอบเสียดายเนาะเข้ามาขายในไทย30คันนะในโฉมตัวใหม่อ่ะนะครับราคาอยู่ที่ 4.2 ล้าน ก็ถามผมว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะสำหรับรถ limited ที่ผลิตมาแค่ 3,000 คันนะ น่าจะขายหมดไปแล้วแหละเนาะนะครับโคตรเท่ โคตรเท่กระป๋องนี่มันจิ๋วดิ มาเราสั้นๆเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปเพราะรถมันไม่แรง <laughs> เราไปขับรถเขาเรียกอะไรเราไปแต่งรถกันดีกว่า บ้านหลังแรกของเรานะครับ ปี 2012 Mini John Cooper Works GP นะครับอย่างที่เห็นนะถ้าเกิดมันเป็นเขาเรียกอะไรปีเปิดตัว 2012 นะครับ แต่วางขายจริงๆจะเป็นปี 2013 นะครับเรามาดูกันว่ารถคันนี้สเปคเดิมๆเป็นยังไงนะครับแรงม้า 215 ตัว torque 280 นิวตันเมตรนะเป็นไงข้อมูลเราตรงนะเว้ย น้ำหนัก 1,160 กิโลรถหน้าหนัก 61% เพราะว่าเป็นเครื่องวางหน้าขับหน้านะครับความจุกระบอกสูบ 1,598 ซีซีนะครับวางเป็น 1.6 ลิตร 4 สูบเรียงเทอร์โบแรลลี่ได้นี่คือเครื่อง WRC นะครับช่างมันแล้วกัน เป็นรถขับหน้านะครับแปลงเป็นขับหลังได้แล้วก็ขับ4ได้นะครับ ชุดแต่งล่ะ แต่งได้แค่ลิ้นหน้า นิดหน่อยนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังแบบโง่ๆแน่นอน <laughs> ต้องบอกว่าตัวใหม่อ่ะชุดแต่งมันเท่มากนะครับแต่ว่าผมไม่มีไงผมเลยเอามาเล่นไม่ได้ก็ขออภัยแล้วกันเนาะเสียดายเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรเลยไปงี้ ส่วนในเกมมันก็จะมีแบบว่า John Cooper Works ตัวแรกก็มีเหมือนกันนะตัวนั้นจะเป็น wide body ได้โคตรเท่เลยนะครับช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เราขอกากไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นเนาะ ยางเดิมๆเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับไซส์215 นะ 40R17 นะครับนี่ หายางมือ2ได้นะเว้ยตัวเนี้ย ยางเปอร์เซ็นต์อะแบบใครอยากใช้ขอบ 17อะ ไซส์รถบ้านเลยอะ ขอเป็นแบบ BBS ได้ไหมเราอยากเป็นแบบ VIP อะ <laughs> นี่อันนี้ดีกว่านี้ดีกว่านี่อันนี้เลยใส่แม่งเลยผมชอบ นี่ยังไง offset อันไหนเท่กว่ากัน อันไหนเท่กว่ากัน อันนี้ <laughs> เพราะมันเป็นสีทองยังไงล่ะใช่ไหมครับเรามาแต่งเครื่องก่อน จริงๆ17ก็พอแล้วนะโหใส่ได้ยัง19เลยเหรอ19แม่งบางไปไม่เอาเว้ยแม่งเหมือนแบบเพี้ยรถอะไรก็ไม่รู้อะดูดิ18ยังแอบบางไปเลยนะสำหรับผมอะ ไม่เป็นไรเรามาแบบทรงนี้แล้วใช่ปะมันก็ต้องแบบ แม็กบางๆไปดิ ฟังท่อก่อนเลยนะครับก่อนจะแต่งอย่างอื่นอันนี้เป็นท่อเดิมท่อสต็อกนะครับ อันนี้เป็นท่อ street นะครับ เสียงเปลี่ยนละ อันนี้เป็นท่อสปอร์ตนะครับ ลั่นขึ้นมานิดนึงอันนี้เป็นท่อแข่งนะครับ ผมชอบสปอร์ตมากกว่าว่ะแต่ไม่เป็นไรเพื่อความแรงนะครับเราใส่มันเข้าไปอันนี้ขยาย redline นะครับ ตั้งแต่มันเข้าไปเพื่อนอย่ามัวมาเสียเวลา เท่นะมันเป็นรถที่เท่จริงๆโคตรชอบเลยว่ะ ราคามันเล็กอ่ะ ผมสูงแบบ185จะให้มานั่งรถอย่างนี้ก็ไม่ไหวป่าวะแค่มันอึดอัดอ่ะ อันนี้เป็น anti-lag นะครับ Race Turbo with anti lag พี่มาไม่เอาไม่ใส่ <laughs> มันน่ารำคาญ มาดูช่วงล่างนะครับเบรกเดิมมันเป็น Brembo อยู่แล้วนะแต่ว่ามันจะเขียนคำว่า John Cooper Works ต้องใช้คำว่า by Brembo นะครับเขาให้ Brembo ผลิตให้ แล้วก็มาใส่โลโก้ของตัวเองนะครับ ขยายเฉพาะเบรกหน้านะเบรกหลังไม่ได้ขยายนะครับเบรกหลังรู้สึกว่าจะเป็นตัวเดิมกับของตัว Cooper S มั้งนะครับ เตี้ยไปแล้วเป็นไงเท่ปะโคตรเท่อะ ปรับ camber หน้าด้วยเป็นไงโหล้อแต่เสียดายว่ามันแบบว่าขยายไซส์ล้อออกมาไม่ได้ ล้อมันจมซุ้มไปอะ โลป้านะครับ ไม่ใส่แล้วกัน <laughs> ลดน้ำหนักให้เขานะครับจากตอนแรก1160ใช่ไหมเราจะลดไป115 151กิโลนะครับเหลือ1,000กิโล เลขโคตรสวย บอกเลยว่าถ้าไม่ล็อกรอบแบบแม่งตัวตึงเลยรถคันนี้ สปอร์ตใส่เป็นเกียร์ race ไป นี่ จะใส่มันเข้าไปเพื่อนเสียเวลาใช่ปะ ลดน้ำหนักไป มาเราแต่งอะไรไปบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับ จากเดิมๆ215 แรงม้าเป็น 471 แรงม้า torque 547 นิวตันเมตรนะครับจากเดิมๆ280 มั้งต้องบอกไว้ก่อนว่าแรงม้าที่เราบอกไว้ว่า 218 ใช่ไหมอันนั้นคือสเปค EU หรือทั่วไปนะครับในอเมริกาจะได้เป็น 215 แรงม้านะจะลดไป 2 แรงม้าเพราะอะไรผมก็ไม่รู้นะครับน้ำหนักจาก 1,160 กิโลเหลือ 990 กิโลนะครับหน้าหนักจาก 61 เหลือ 58 ขยายความจุจาก 1598 เป็น 2,000 ซีซีนะครับก็ไปดูดีกว่าว่ามันทำสีอะไรได้บ้าง สีเดิมๆก็เท่อยู่แล้วนะมีลายแถบแดงด้วยนะครับ ทำได้แค่สีเดียว <laughs> สีขาวสีอะไรสีเทาหลังคาขาว กระจกแดงนะครับแม่งโคตรเท่และโคตรเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เปลี่ยนสีรถอะมันสวยนะแต่ว่าลายมันหายอะ ขออนุญาตไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ เหมือนกันเพราะเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าลายก็หายเหมือนกันนะครับ ไม่เปลี่ยนแล้วกัน กระจกอะกระจกก็หาย ห้ามเปลี่ยนเลยอะ ใช้ไม่ได้เลยวะเพื่อน โคตรเท่เลย <laughs> ล้อแม็กเราจะไปสีนี้นะครับที่เราเลือกใส่แม็กนี้เพราะเราชอบสีนี้ไงปั๊มเบรกก็เดิมเลยสีแดงเพราะมันตัดกับสีรถดีเห็นไหมขาวแดงเทาดำเนี่ยนะสีแดงนะครับสรุปคันนี้กูไม่ได้แต่งเชี่ยอะไรเลยนะครับก็ไปขับรถเล่นดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลา มาเราอยู่ข้างนอกแล้วไง ตัวตึงขับหน้า โคตรเท่ <laughs> ก็เราบอกไปแล้วเนาะส่วนใหญ่เราจะพูดไปแล้วว่าช่องเราสามารถขอรถได้นะครับก็ขอมาได้นะ แต่ต้องให้ผมว่างก่อนนะครับ เกียร์300ยังฟรีอ่ะ ขับยาก <laughs> บอกเลยว่าขับยากนะครับรถอย่างเงี้ยมันจะ understeer ตลอดเวลาเห็นไหมมันจะเลี้ยวไม่ค่อยไปนะครับเวลาเราเลี้ยวทางจะดำเลยเห็นไหมล้อจะดำเลยเพราะว่าล้อหน้ามันฟรีไง รถมัน understeer คือล้อหน้ามันไม่เกาะกับพื้นถนนนะครับมันเลยทำให้แบบว่าเราไม่สามารถควบคุมรถได้มันก็จะไถลไปอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนรถคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าข้อมูลแบบว่ารายละเอียดยิบย่อยมันเยอะมากนะครับ ที่แบบว่าบางทีอาจจะเห็นแบบว่าช้าจังวะขอไปตั้งนานไม่ได้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันหาข้อมูลมาแบบว่า รายละเอียดแม่งแบบว่ายิ่งขุดยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งเจอใช้คำนี้เลยแล้วกัน แล้วผมก็ต้องมาแบบว่าสรุปเพื่อให้มันไม่นานเกินไปนึกออกปะนะครับเราก็ต้องมาสรุปนิดหน่อย แล้วก็เราจะเขียนเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ เราจะ list ไว้ว่าเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นี้นี้แล้วก็เราก็มาพูดสดเลยนะครับเพราะงั้นบางทีมันจะแบบว่าคำพูดผิดพลาดหรือแบบว่าลิ้นพันกันยังไงก็ขออภัยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีสคริปต์นะ ที่พูดมานี่คือแบบว่าพูดสดอะพูดไปเล่นไปอะ บางทีแบบว่าผิดพลาดกูก็ลบอัดใหม่เป็น10รอบ20รอบ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มีขอ BMW M5 มานะครับโฉม V10 อันนั้นเดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนต่อจากคันนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าค่ายเดียวกันไงณปัจจุบันมินิอยู่ภายใต้ของแบรนด์ของ BMW นะครับ โคตรเท่นะครับ เท่จริงอะไรจริง มันก็ไม่ได้แรงหวือหวาเพราะว่ามันเป็นรถขับหน้าด้วยนะแล้วก็แรงม้ามันแค่400กว่านะครับ มันก็แรงแหละใช่ว่าแรงในตัวของมันอ่ะเราจะไปเทียบกันแบบว่ารถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์ที่เราทำในช่องไปไม่ได้นะวะ <laughs> มันเลยดูแบบว่ามันไม่ชินมันเหมือนรถเต่าเห็นไหม เรือนไมล์ก็แบบว่าทุกวันนี้แม่งก็ยังไม่เปลี่ยนเลยเว้ยแม่งก็ยังมีแบบว่าไอ้จอกลมๆตรงกลางนี่ตลอดเวลาแต่เพียงแค่ณปัจจุบันมันจะเป็นแบบว่าจอ multifunction น่ะ ไอ้นี่มาขับหน้าก็ drift ได้นะครับมันไม่ได้ drift หรอกเราแค่ปล่อยให้หลังมันสไลด์ สมัยก่อนเขาแบบรถอย่างเงี้ยแม่งมาแข่งแรลลี่นึกสภาพดิ โคตรเจ๋งนะครับณปัจจุบัน Cooper Car Company ก็ยังมีหน้าเว็บยังขายเกี่ยวกับว่าชุดอัปเกรดของรถมินิอยู่นะตั้งแต่รุ่นแรกเลยจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยนะครับยังขายอยู่นะผมก็งงเหมือนกันนะว่าเขาเป็นทีมช่างใน BMW หรือเปล่าวะหรือว่าเขาแยกตัวออกมา BMW เอาไปใช้แค่ชื่อหรือเปล่าไม่ได้เอาทีมช่างไปหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยขับยากคือถ้าเกิดเราเลี้ยวอยู่เราต้องห้ามเติมคันเร่งเลยถ้าเติมคันเร่งรถมันเป็น understeer แล้วมันกลายเป็นว่ารถมันจะเลี้ยวยากทันทีแต่ถ้าเกิดแบบเราลองยกคันเร่งดู เห็นไหมมันจะเลี้ยวง่ายทันทีเลยเว้ย ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ โคตรเท่ชอบมาก <laughs> แต่หลังคามันโป่งนะผมคิดว่าต่อให้ผมตัวสูงยังไงผมว่าหัวก็น่าจะเขาเรียกอะไรไม่น่าจะติดหลังคาหรอกเพราะว่ามันสูงมากเลยดูดิ แล้วก็เบาะมันเตี้ยนึกออกไหม แต่ไม่ชอบรถเล็กๆเว้ย มันนั่งแล้วมันอึดอัดอะ ไอ้แม่งเขาดิฟโชว์ไป ที่เห็นตัวเลขหน้าปัดนั่นคือไมล์นะครับไมล์ per hour นะไม่ใช่กิโลนะครับ ถ้าจะหากิโลต้องเอาไปคูณ 1.6 นะครับ เอาจริงๆมันให้ top speed มาน้อยนะ240 กิโลเมตรเองเหรอ อาจจะเพราะ safety แหละมั้งเนาะเพราะว่าแบบว่ารถคันมันเล็กอะ เอาไปขับแรงมากมันก็ไม่ดีใช่ไหม วันนี้เราเป็นคนดีไว้เราขับรถแบบไม่ออกเลน <laughs>
Arrived at your destination.
ปีหลังๆมันจะใช้ไฟท้ายแบบว่าธงชาติอังกฤษแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะลืม ตัวนี้ยังไม่ใช่ไฟท้ายแบบนั้นนะครับยังเป็นไฟท้ายแบบนี้อยู่กูจะกดเบรกไงวะอ๋อตัวนี้เฮ้ย <laughs> ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจกูไปทดสอบ Top speed เลยแล้วกัน นี่มาเรามาทดสอบ Top speed ดีกว่าตัวแรงจาก อังกฤษ โดยผู้ถือครองเยอรมันจะพูดอะไรฮะนี่ burn โชว์ สู้เขาเบรกหลังคุณอย่าไปยอมดิ <laughs> มันไม่ไหวอ่ะ ช่างมันแล้วกันเนาะ มันต้องไปปรับเบรกหลังให้มันจับเยอะกว่านี้เว้ยมันถึงจะ burn แบบ burn ล้อหน้าได้ มาวันนี้เราอยู่กับ Mini John Cooper Works GP ปี 2012 นะครับ ถ้านับเป็น GP นับเป็นโฉม gen แรกได้ไหมเพราะว่าณปัจจุบันมันมีตัวใหม่แล้วอะ แรงม้าคันนี้ที่เราแต่งไปเป็น 471 แรงม้า torque 547 นิวตันเมตรนะครับน้ำหนัก 990 กิโลจาก 1,150 กิโลนะครับ ขยาย CC เป็น 2,000 CC นะครับ เขามีปลดล็อกกล่องไหมของจริงอะ โฉมตัวใหม่เอาเข้ามาในไทย30 คันนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่รู้นะว่าเอาเข้ามากี่คันนะในโฉมตัวแรกเนี่ยหรือเอาเข้ามาหรือไม่ได้เอาเข้าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ตันแล้วนะครับ313กระป๋องซิ่งเลย300จิ๋วๆแค่นี้วิ่ง300เลยนะแรงนา
Arrived at your destination.
ไอ้แม่ได้ยินเสียงโบออฟเปล่า <laughs> โอ้สายมุดสายมุดโอ้โหสายมุดเนี่ย <laughs> ก็ไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้หน่อยกันนะ Subscribe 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 อยากเห็นรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น BMW M5 V10 นะครับ เครื่อง V10 โฉมแรกแล้วก็โฉมสุดท้ายของ BM นะครับ <laughs> กับอะไรนะ Ferrari 599 นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ ก็ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไอ้แย่